ตอนนี้ชาร์จรถเสร็จแล้วครับ เราจะไปหาอะไรทานก่อนนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ ไปด้วยกันเลยครับ
หายแล้ว
ตอนนี้เราจะนำทางไป กินหาอะไรทานนะครับผมช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเรือนจำอำเภอ เมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เส้นทางเบี่ยงนะครับ ทางไปดอยกองมูนะครับ วัดดอยกองมูครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหาร พื้นบ้าน ของไทยใหญ่นะครับ FC เห็นไหมครับ ข้างหน้าจะเป็น วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับผม โรงแรมที่พักเราอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ตอนนี้เราจะหาอะไรกินแถวๆนี้ก่อนนะครับ หาทางลงไปนะครับ ชื่อร้านอย่างก็
ขนมเส้นยายจาง
เรานี้เราจะไปตาม รีวิวนะครับ ร้านขนมจีนขนมเส้นยาย
จาง
จางนะครับ หาทางลงก่อนนะครับ ทางลงไปทางไหน สงสัยจะลงข้างแถวๆนี้ ใช่ไหมใช่ไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ โอ้โหปักซะ น่าจะใช่ทางนี้ใช่แล้ว
เปิดไหม <laughs> เปิดไหมสำคัญ
ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่เปิด
ก็คงจะปิดเช่นเคย
ไม่ได้กิน
คลิปนี้
อดแถมแล้ว
ไปหาอย่างอื่นกินนะครับ
เห็นไหม แต่
ตอนนี้นะครับเราจะ เดินทาง เดินเท้านะครับ ไปซื้อข้าวกันจีนนะครับตอนนี้อยู่ที่ ถนน หน้าแบงค์ครับ เราจะหาซื้อข้าวกันจีนนะครับ ตอนนี้เจอแล้วครับร้านครับ เจอแล้วครับ ข้าวกันจีนครับ ตอนนี้หาเจอแล้วครับข้าวกันจิ้นนะครับ ห่อละ ห่อเล็กๆนะครับ
เปิ้นตั้งอันนี้อยู่ตั้งหน้านะเจ้าแต่ว่าบ่เห็นเจ้า
สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาถนนคนเดิน นะครับ จองคำนะครับ แต่ตอนนี้เราจะแวะไปไหว้พระก่อนนะครับ นะครับวัดจองคำครับ เดินเข้าประตูข้างนะครับ นี่นะครับเจดีย์ครับ โอ้โหโบสถ์ครับโบสถ์ครับ มาชมโบสถ์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ
อาหารป่า
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ถนนคนเดินนะครับ ข้าง หนองจองคำนะครับ เห็นนะครับช่วงนี้ประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ
หน้าสดให้อาหารป่า
มี
ป่าสุด
ตลาด ถนนคนเดินด้วยนะครับ มีปลาเยอะเลยครับ
อาหารป่า มาอุดหนุนอาหารป่าเพิ่นดูจ้า อ๋อ จะไปซื้ออาหารป่า
ตอนนี้เราให้อาหารปลานะครับผมที่หนองจองคำนะครับ ปลาเยอะแยะเลยครับ
โอ้
ไอ้ฉันลีลา ให้นกครับให้นกครับ ให้ปลาครับ ให้นกครับให้นกครับ อาหารนกครับ มาเลยนี่ ใส่คนด้วย เยอะ เยอะแยะ ตอนนี้นะครับ เราให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับ มือยังเปื้อนเลยนะครับ
60 บาทจ้า
เรามาซื้อน้ำนะครับ
มันมาเย็นนะจ๊ะ
บ่เป็นหยัง
จ้ะขอบคุณนะคะ
เราซื้อน้ำมาล้างมือนะครับ มือเปื้อนครับ
เพื่อนอาหารป่า
เปื้อนอาหารปลาครับพลาดแล้วครับ เราจะไปกินข้าวต่อนะครับ มีนวดฝ่าเท้าด้วยนะครับ มีพระเครื่องด้วยเลยครับ
อือหือ
หวยครับหวยครับรางวัลที่1ครับ สตรอเบอรี่ลูกโตโตครับ
อ๋อตะวันเราเดินมาถึงทางนี้เนาะ
ก็ส้มตำครับ สตรอเบอรี่ครับ
เราก็นี่นะคะ
หมู
โอ้
กินเนาะ มีแค่นึ่งเลยกินวะสนใจวะ
เดี๋ยวเดินก่อน
เออเดี๋ยวเดินก่อนเพราะเดี๋ยวต้องออก
มีน้ำพุเพลินพริกหนุ่มนะครับ
มีน้ำพริกหนุ่ม
หมูทอดครับ
เดินแล้วกลับมาหมดก่อนนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
แล้วจะเสียใจ
น่ากิน
รางวัลที่1ครับเราต้องซื้อละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาซื้อ ต้องซื้อเจ้าที่สแกน
โอ้เต้นโก้ครับ
40ก็ลูกแม่40เดี๋ยวนึ่งกับน้ำพริก
โอ้ ของทอดครับ
โอ้สตรอเบอรี่สวยนะ
โอ้ปลาหมึกครับปลาหมึก ปลาหมึกปลาครับ
ขนมครกโบราณหวานมันอร่อย
โคกครับ
ใส่เนี่ย
โอ้ แซ่บหอมหอม ปลาเผาครับ ไส้ไก่ย่าง
ยาแครกโคครับเป็นยาแผนโบราณประกอบด้วยอิมเอียขะอีอียิ่งเน็กกุยเกากี้จี้ถงสีจี้ตัวจ้อสัวเอียกังถังเช่าหนูบีจี้แปะตุ๊กมีสรรพคุณบำรุงร่างกายครับยาแครกโคเป็นยาสมุนไพร
นี่ ผัดไทยครับผัดไทยครับ ย่างครับ ปลาแดดเดียวครับ
40 30จ้ะนี่40 เอาไปดีคะ
โอ้มีที่นั่งอยู่ข้างในด้วยนะครับถนนคนเดิน แม่ฮ่องสอนนะครับ โอ้มีไส้อั่วครับ
ปลุกไม่ลิม ปอปลารอเรือสระอุกอไก่ปลุกไม่ลิม
โอ้มีขางปองแป๊ะเต็งด้วยนะครับ นี่นะครับ
กล้วยปิ้งเหรอ กล้วยปิ้งแบบ
กล้วยปิ้งหนึ่งอันหนึ่งลูกครับ
เป็นหน่วยอ่ะ เฉย ขนมล็อกน้อยเดือดคือ เคยกินอันไหนก็ย่าง
ตอนนี้เราจะมา ลองชิมไส้ไก่นะครับอันเล็กๆเนี่ยครับ
หมูค่ะ ยกเล็กปีกไก่ 20ชิ้นเล็กๆ10 บาทค่ะ
ลองของแปลกครับ
สาย่างมาได้ค่ะ
อันนี้ด้วยครับ
อ๋อเอาอันนั้นตัว
หัวใจค่ะ
หัวใจ
หัวใจครับ
คนนึงเอาเหรอ
นี่นะครับ เมนูอร่อยนะครับข้าวคลุกงาอุ่นครับ ตอนนี้เรา มา ซื้อหมูแหนมนะครับ กับหมูแดดเดียวนะครับ หมูหวานครับ
หมูอะไรไม่รู้
นะครับ
ชิม อันนี้
โอ้พ่อค้าอร่อยไหมครับ ลำก็ครับ โอ
เอาสอ้งอย่างมั้งเหรอ
ลำก็ครับ
น้ำ
อร่อยไหม
อร่อยแล้วถ่ายรูปทำไมอ่ะ
<laughs> แอบถ่าย
เอา
ตอนนี้เรามาซื้อ
น้ำตาลนี่เขา อ๋อตักได้เลยมันก่อน
ขนมครกนะครับ สูตรโบราณนะครับ
ตักได้เลยเนาะสอ ค่ะ
ใส่ต้นหอมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปชิมดูนะครับ วันนี้เราจะมาสั่ง ส้มตำนะครับ หอมๆนัวๆครับแซ่บครับ
เจ้า เอาอย่างตำปลาร้า
ส้มตำ
มันก็ ตำนั่งเนี่ยเจ้า
นั่งเชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวมีเมนูลงไป
อ๋อค่ะ สั่งไปก็ได้ตำปลาร้า
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ครับเชิญนะครับ
จะตำปลาร้าไง จะถ่าย
นั่งเหลือกลับคะ เชิญด้านในค่ะ
เอาเผ็ดปะครับตำปลาร้า
ไม่เผ็ดครับ
2 เม็ดนะ
กลางๆ หอมมากเลยครับตอนนี้ FC สนใจมากินได้นะครับ ลองมาชิมนะครับ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ถนนคนเดินนะครับ ส้มตำนายชายนายทรายนะครับ นี่นะครับ มือตำนะครับ โอ้เสร็จแล้วครับ
200เจ้า
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตามไปชิมนะครับ ขนมครกครับ หมูทอดครับ ส้มตำ ปลาร้าครับ ไส้ย่างครับ ตับย่างครับ หัวใจครับ หมูทอดครับ ต้มแซ่บครับ สวัสดีครับ FC ครับ มาทานส้มตำด้วยกันนะครับ มาชิมดูนะครับ แซ่บๆครับ โอ้ อร่อยครับ มากินด้วยกันนะครับ ได้อยู่
อืมอร่อยดีเหรอ
เปรี้ยวอยู่
อร่อยดี เนี่ยอร่อยเนี่ยหมูเนี่ยหมูส้มเนี่ย หมูเหม็นจูตุ
หมูแหนมทอดนะครับ
เห็น ไม่ช่วยนี่แล้ว ภาพใส่
มากินด้วยกันนะครับ
แต่ก่อนมันมีขายแบบนั้น กระทง